เดี๋ยวเราจะออก Hi Milk เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เออ ซิริหายไปแล้วใช่ซิริบักละ อู้ เออ เอาแล้ว เอาแล้ว หายไปหมดแล้ว ตามหาคนก่อนสายเกินไป รีบหาเลย เจอคนนึง เจอแล้วหนึ่งคนนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีปะ แถวนี้มีปะ ไม่มี มี อุ้ย คุณขอขอบคุณใจส้มครับ โหมืดตื่นเลย สวัสดีครับคุณขอเป็นไงบ้างฮะ อุ้ยเจอแล้วอีกศพหนึ่ง โอ้ กลัว ผมเล่นผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ย ผมเล่นผมก็กลัวเหมือนกัน เฮ้ย มาแล้ว เดี๋ยวพูดเสียงดังไม่ได้ละ
Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Be quiet. โอ้ย โอเค โอเค อุ๊ย โอ้ยเบาๆ อุ๊ยมาตกใจหมดเลย อะไรอ่ะโอ้ย อุ้ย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  เพิ่งมาใช่ครับ ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้ว่าเพิ่งมา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงต้องออดพูดดังไม่ได้ถ้าพูดดังเราแพ้เลย โอ๊ย อะไร อะไร นี่ครับเตี๋ยว อ้อย อุ้ย อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะคุณขอมันเงียบไปเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย อุ๊ยเสียงอะไรวะ
Don't move.
อุ้ย
I want to break you.
อุ้ย ทำไมอ่ะ ทำไม ทางเมลครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะส่งเรื่องให้แล้วก็เงียบไปเลย ผมไม่มีสั่งไง มันเลยไม่มีสั่งให้ช่วยติดต่อ รออยู่นะพี่ก็รอแอคพี่อยู่ พี่ก็รออยู่นะ เดี๋ยว ซิริเป็นไรไหมนะ
เหงาอะลุง
เหงา นี่มันเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าวันไหนไม่เหงาค่อยมาบอก เหงานี่ปกติอยู่แล้ว หนูเห็นในกลุ่มเขียวด้วยเป็น จริงเหรอ ส่งให้พี่ในข้อความได้ไหม ส่งให้พี่ในข้อความต่อเนี่ยได้ไหมส่งรายละเอียดให้พี่ดูหน่อย
แม่
ได้ปะ เดี๋ยวพี่ไปลองดู ใครให้ใครช่วยให้ใครช่วยส่งให้พี่ในต่อนะเดี๋ยวพี่ไปดูว่ามันเป็นอะไรยังไง
ได้ครับ คืองี้ครับ คุณตำรวจ
ชีวิตจริงแบบเนี้ย ใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะไก่ปู อืม อืม หายไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปู
ตื่นแต้ว
มันเปลี่ยนสถานที่หมดเลยอ่ะ เคยได้สูงสุดสี่ศพ แต่อันนี้คือแบบ เหมือนมันยากขึ้นมาเนี่ยแป๊บเดียวเราแบบไม่รอดเลยอะ มันไม่เจอเลยอ่ะรอบเนี้ย
เหงาเบื่อหน่าย
เอ้ยมันเป็นปกติอยู่แล้ว การที่ถ้าวันหนึ่งอ่ะไม่เห็นรวบเข้ามาในแอปนี้ก็อาจจะเป็นว่ารวบหายเหงาแล้ว เพราะแอปมันแอปคนเหงาคนเหงาเขารวมตัวกันอยู่ที่นี่แอปเนี้ย ไม่เชื่อถามเนี่ยอ่ะเนี่ย คุณขอของเหงาปะ เนี่ย เตี่ยวเหงาปะหุย นึกว่าตัวเหี้ย มันเป็นแอปของคนเหงาแอปเนี้ย โรงงาน
หนูส่งไปในแชทดิสนะพี่
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ อุ๊ยไอที่ห้อยอยู่นี่ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่
กลัวส่งในตอตอแล้วโดนแบนแชท
ได้เอาในดิสแล้วกันในดิสจะปลอดภัยหุ้ยเจอแล้วหนึ่ง เอามา ออกทางนี้ได้ปะออกไม่ได้ด้วย ออกได้ทางเดียวด้วย เฮ้ยเราขึ้นไปอยู่ที่สูงก่อนไหมเพื่อความปลอดภัย มันขึ้นไปได้ปะเนี่ย ไม่ได้สินะ เฮ้ย มาแล้ว
Attention! Evacuate the forest before sunrise. Attention! Evacuate the forest before sunrise.
Be quiet. Be quiet.
I can smell your blood. I can smell your
มันเดินตามมาเราต้องมองมันไว้ โดนอะไรวะ โดนไหล โอ้ย เนี่ยกลัวเลยต้องเอาตัวละครปิดตาข้างหนึ่งมาเล่นนะเนี่ย โดนอะไรอะตะเกีย ว้าย
นอนอืด
อืด โอ้ยโดนอะไรวันนี้ ที อ๋อนี่พี่ลาบสินะเนี่ยนอนอืดอยู่นี่ พี่ลาบนอนอืดอยู่นี่เหรอ อ๋อนี่เหรอ โหอืดเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ได้อืดธรรมดาดิอืดแบบ อืดอืด เราออกหลังบ้านได้ปะ
เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปโผล่ดูแล้ว นอนอืดเนี่ย ไม่ได้ยังไงเราต้องออกหน้าบ้าน ออกไปไม่ให้มันลุกขึ้นมา อย่าไปทิกเกอร์มัน นั่นไงเรียบร้อย หายไปละ รอบนี้ควรจะได้นะ ควรจะได้นะ หาไม่เจอ โอ้ย มาแล้ว
Attention! Evacuate the forest before sunrise. Attention! Evacuate the forest before sunrise.
เอาเลยเหรอ
Be quiet.
โอ้ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย คน โอ้ย โอ้ thank you โบ ขอบคุณที่ชม
พี่อยู่ประเทศไหน
USA United States of America
โอ้
Oh. Oh, you back. อ่ะไปเล่นไอ้นี่กับพี่ไหม
พี่เซน
Backroom อันใหม่อ่ะ มันอัปเดตแล้ว สวัสดีครับคุณหนึ่ง ไป Backroom ไหม อันใหม่อ่ะใหม่มันอัปเดตแล้ว
ผมเจ็บคอพี่
อ๋อเออลืมว่ะเห็นเหรอลงรูปยาอยู่ใช่ป่ะ เออเออใช่ใช่
หวัดลงคอ
เออเออเห็นยาอยู่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เห็นยาอยู่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนคืออะไร ไม่ชูชูไม่ได้ อึ๊บ ไม่ขี้เกียจ
พลถ้าหายพลเล่นกันพี่
พรุ่งนี้ถ้าหายเล่นกันโอเค เดี๋ยวขอ